ยาฮู Yo what's up
อยู่ในเกมบัตบ็อก
<laughs> ตอนนี้ ใช่
นะเดี๋ยวมันมีหัวเหลี่ยมกับหัวอะไรวะ
อันนี้หัวอะไรวะ หัวสามเหลี่ยม
แล้วเวลาซื้อทำไง
นี่หัวออกจากกลมๆ กด control
ได้หัวเหลี่ยม
ซื้อสิครับ เสียไป10 บาท
อ่ะ
ได้ตัวอะไรเนี่ย ไปไหนนี่
unlock อะไรอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว unlock ไปไหนอะ
มันอยู่ในคลังแล้ว
คลังไหนอะคลัง
เพื่อนอย่าเข้าไป กำลังพูดเลยชัด เข้ามา เดินมาเดินเข้ามาโอเค ขอซื้ออะไรบ้างเซ
ไอ้คลังอยู่ไหน
มัน ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน
เอา
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้ตอนเข้ามา
อ๋อเปลี่ยนข้างนอกเปลี่ยนข้างนอกเปลี่ยนข้างนอก
เดี๋ยวนะปึ๊บ
ผมไอ้หัวสามเหลี่ยมฮะ
ไง
เฮ้นินจา
ใจสิ
เอากูตัวเฮียแล้วหัวเหลี่ยม
เดี๋ยวนะ นี่ไงกด อันนี้ได้เพื่อน ESC เพื่อน
อะไร ฮะ
ESC กด ESC
จะไปไหนอ่ะ พี่เยอะ
แล้วก็เลือกอันที่สองเห็นไหม
อ๋อพี่
Choose your
ที่มัน
set up ใช่ไหม
attire, sire.
แล้วก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนแป๊บ
เป็นไง ก็มีหัวดาวด้วย <laughs> น่ารักว่ะ อ๋อมีหมวกด้วยสุดยอด นี่ <laughs>
<laughs> วันนี้ผมคือคุณลุงไป ในเวลาต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ
มันไม่ใส่หมวกด้วยแล้วต้องเป็นหัวดาว
ที่เมื่อวานเราไม่ผ่านสักทีนะฮะ ไป แล้วมันจะรู้ ไปไหนวะเนี่ย
Trust me, you'll be fine, so long as you find the gems and don't die. Good luck!
เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงใน ทางการคุยไปหนึ่ง อันหนึ่งหมด พูดดิมา
ไปกัน
ไปพอละไปตัวนี้เราจำได้
You use these on the vending machines in the store, okay?
ตอนนี้เราเปลี่ยน ตัวมาแล้วเป็น คุณลุงใจดี
Bye!
โอ้ เร็วขึ้น เฮ้ย
ไป
เร็ว โอ้เร็วขึ้นมา
All right, yarn.
อ้าว เยี่ยมเมื่อกี้มันไปแล้วเหรอกัน
พี่โชว์รีเคนไปหน่อย
เอาชิบหาย
โอ้ เพื่อนเดี๋ยวดูโอ้เร็วแค่
ปา
ข้าม
ไป
โอ้เร็วแค่ โชว์
เอา
เมื่อกี้นี่กูเอามา
แต่เกมไม่ดังมากอ่ะ ลองเนี่ย มีออปชั่น ไป
ไปแล้วเพื่อนไปมึงจะตายอยู่ตรงนี้อีกนานไหม
ไปละ
โอ๊ย
โอ้ตายคนเดียวเลยเมื่อวานได้กูตายโคตรเยอะเลย
พระราชาเลยนะเว้ย โอ้ยโอ้ยเย็นเป็ด
ระวังไอ้
เราจัดการพวกมันก่อน โป้โป้ถอย
I know a guy who might be interested.
ถอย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 โชว์ขึ้น
ไปแล้วเว้ย เย็บไปดิ
โชว์ขึ้นโชว์ขึ้น เฮ้ยเฮ้ย เกือบ ไปตรงนี้ห้ามตายเด็ดขาด อะไรรอพระราชาด้วยอะไร
มีหัวดาว
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมึงเดี๋ยวแล้วมึง
เออ
โอ้ย ใจเย็นๆครับรอด้วย
กายดีดี ดีดี เอาเลยว่ารอนี่เอารอที่สี่อ่ะ
เฮ้ย
มึงเร็วเกินไป
จิ๋มหาย
เรียบร้อยไอ้ กาย
Some yarn, yay!
ตายอีกแล้วอ่ะ ตายแรงด่ะตายแรงด่ะ
ลบลบ
Maybe you should invest in some clothes. You're awfully naked.
อะไรวะ อย่างนี้ก็ได้
ไอ้เหี้ยกูปาไปดู
เดี๋ยวมึง จัดการตัวโน้น
Oh, you're so good. Give yourself a round of applause.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
You found a gem that was just sitting there.
โอ้ยเกือบละ โคตรเกิน โอ้
ลงไปน้ำไปน้ำ
โอ้ย
เฮ้ยกายปากู
เพื่อน
Save that one for later.
ไอ้กาย
โอ้ โอ้
กายปาไป
มึงจะปาไปอีกนะ เฮ้ยเฮ้ย
กาย
Yarn was invented in 1984 by Stanley Yarn. Back then it wasn't called yarn. It was called cat string. People used to use it to lure cats to their homes because meat was very expensive.
เฮ้ย เร็ว
True story, the end.
ได้เวลา แล้ว นี่กันเกมแล้วนะ
ไอ้กาย อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยโว้
You're not taking these gems for granted, are you? Everything's coming together like butt cheeks.
ตอนนี้ขอระเบิดนะคือ เฮ้ย
มาหนึ่ง
โอ้ ไปเลยไปเลย
Yeah! A gem!
รออันเนี้ยไอ้กายอันนี้ ไปเลย รอ
เฮ้ย
ไอ้กายรอนะกัน
เออ ตรงนี้
A gem!
โอ้เร็วเฮ้ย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 
อ้าว
ติดไฟตาย
โอ้ย โอ้นี่ผ่านนี่แกไอ้กายแล้ว
ติดไฟตัวเองตาย
There's one.
ผ่านเลย แต่ ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
Okay, there's two.
เฮ้ยเหยียบบนบอลได้เว้ย เหยียบบนบอลได้อ่ะ
Yarn was invented in 1984 by Stanley Yarn. Back then it wasn't called yarn.
เล่นแม่ง เลย
It was called cat string.
โอ้
People used to use it to lure cats to their homes because meat was very
ตายไอ้กาย
เฮ้ยโอ้โอ้
expensive. True story, the end.
ติดไฟมันไม่มาหากูมา
เอ๊ะทำไมมันติดเหลืองอยู่วะ หรือว่าปิดเพลงแม่งเลย ใช่ เสียงมันก็ไม่ดังสักหน่อยดังเสียงเพลงปะ ไม่เกี่ยวของวิดีโอ เพลงปิดไงวะเพลง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คำเครื่องหมายคำถาม
แล้วพี่
เครื่องหมายงงครับ
แล้ว
There's the first one.
เอาไงเดี๋ยวว่าอะไรเงี้ย
มันปาไม่โดนมันไกล
A gem!
ใช่ปะ
นั่นแหละ ต้องเลื่อนระเบิดใหม่มาเว้ย
กูต้องทำไงมีระเบิดอ่ะ
โอ้
ดู
นี่เก้เป็นสเต็ป
ไอ้กายโดนไฟแดงตายนะต้องระมัดระวังคนตัวนี้ได้
ทำหาอะไรอะ ไปเลยหัวดาว <laughs> หน้ามันก็น่ารักไง ถ้ามีจอยนะมันจะเล่นอะไรได้ง่ายกว่านี้ เฮ้ยโม
เฮ้ยโอ้ยอด
เก้ เกือบ แล้วแถบ
One more. Where is it?
โอ้ยผ่านเถอะ
ไอ้โม เดี๋ยวมัน
ต้องมีอะไรแน่เลยวะ
ต้องมีอะไรแน่นอน
เออไปเถอะเออไป
จะครบปะวะ
เฮ้
แต่รีบดู
ไม่เต็มแฮะว่าขาดอะไรบางอย่าง
ไอ้
Yeah.
ว่าแล้วขาด
ขาดเสียเนี่ย
แน่ตัวเปเตอร์มีของ
ไป ตามมาเอา
อะไรอ่ะลงง่ายปะ ลงไงวะไกล
The bling bling.
มันต้องลงมาจากตรงนี้ไป
เอ้ย อะไรอ่ะ
ตรงนี้ห้ามตกน้ำระวัง เดี๋ยวนะรอด้วย ต้องมีใครขึ้นมาข้างบนอ่ะ ไอ้เพื่อนเดี๋ยวกูในทางนี้ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาเลย กูไม่ไปเลยไปเลยปุ๊บ
เอ้ยเอาไป
โม่กูจะกระโดด ปุ๊บ นั่นแหละ รอ
แล้วเว้ย
เฮ้ย ว้าเป็นไงสเต็ปเจ็ดขี้ด่านนี้เอ้า
เออ เหี้ย เอาไป
ต่อยแม่ง หักมาด้านเลย
หาคนน่ารัก
เหี้ยแม่งเป็นสเต็ปเพลงไอ้สุดเดี๋ยวไป
อะไรวะ ขอ
กวักเรือ
อ่า
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ฮัลโหล เอา คุณไปรับ
ไม่ลงทำไม
One.
โอเค เอาเฮ้ยเอา
ฮัลโหล
Cha-ching.
ไปเถอะ โอ้
อันนี้นะไก
มึงอยู่เฉยๆเลยนะ มันโง่เฮ้ย
เออแล้ววะเนี่ย
จะลอง
เอ้ยตอนนี้ม่วงๆคืออะไรวะมันชมพู ฮัลโหล
มันให้เกาะให้เราเกาะ
Going down.
ขอได้ โอ้มันเตะ
เพื่อนมัน
นี่เนี่ย กายว่างกายระวัง
โอ้ย โอ้ยแมวมันอ้อนอ้อนเหรออ้อนเหรอ
เย่เท่นินจา
เพื่อนเพื่อน
เอาไป
Get me, baby.
เหี้ยตายหลายรอบแล้ว
Toot, toot. All aboard the gem train. Next stop, Rich Town. Have your ticket ready.
เอ้ย ชิบหายแล้ว
อะไรวะ โอ้ย อะไรวะ
Cha-ching!
ไอ้เหี้ย ถอยก่อน
ไป
Green and shiny, just like baby poop.
เอ้ย
คืออะไรอ่ะ จะไม่
เออมา ไม่ใช่มันไงล่ะมึงมาดิเพื่อนกูอะ เอาไงเดี๋ยวเพื่อนตรงนี้ โม่โม่โม่อยู่ข้างบนไว้โม่โม่
ปล่อยไฟดู
Gem, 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 gem.
อะไรวะ
ผ่าน
What a beautiful rock.
อะไรวะ ไปเลย ทำไมเมื่อกี้กระโดดมาทำไม
เหี้ย ลงไปเลย
ให้มึงแค่กาคนเดียว
Going down.
ไกลไปว่า ปล่อยไฟอะปล่อยไฟของมึงแรงมากอะปล่อยไฟ แล้วก็
ลบลบลบ
เออ
One more.
ไปไปใกล้ไปไอ้สัตว์ เร็ว
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย อืม อืมอืมอืม
เร็ว
เป็นไงล่ะครั้งแรกขึ้นไป
เอ๊ะลงไงอ่ะ
ใจใหญ่ต้องลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
อ๋อเห็นละ การได้เก็บ
Time to make like a bright rock and all bun to the exit.
ไม่อยาก อันนี้ไม่ต้องใช้อะไรส่งมาวะ โม่ส่งนี่ส่งเดินตรงเนี้ย
โดนหนามท้าย
ไม่ลองมันไม่ได้ขึ้นมาเว้ย เอ้ยเจ้าเป็นไงล่ะ
That one for later.
ไอ้เหี้ยจะไหวเลยไอ้เหี้ย โคตรหาจังหวะเนี้ย
Sparkle.
What the fuck อะไรวะเนี่ย
You use these on the vending machines in the store, okay? Bye.
จะนั่งตรงกลาง ตาเลย
Going down.
ต้องค่อยๆเตะเว้ย
ได้เลยโม่ขออยู่ตรงนี้ เอา หลบดิ
One more.
เพื่อนทำอะไรอ่ะโม่โม่โม่กูเดี๋ยวมึง
ต่อไป
เฮ้ย
Oh boy, yarn.
ขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาโดดยาว
เก็บทันเก็บเว้ย
ฉันเดี๋ยวแล้วก็
ไม่ได้
นะ
โอ้โหเต็มเว้ย
You're number one.
เย้ เอบวกบวกครับ
You're number one. You're number one. You're number one.
โม่ อันนี้ต้องไอ้เนี่ย ก็แบบตรงนี้ดิ โดดลงไป รอวางเลยวางเลย ไปเลย
อ๋อรู้ละ
ตรงนี้ต้องรีบมาก
ไกด์ไป
Milk, milk, lemonade.
เฮ้ย
Find the hat and go
ไกด์
เรียก
get paid.
W ไกด์ W W
โบนัสว่า
I'm dumb.
ไกด์ W ไกด์ W W รับว่ะรับว่ะรับว่ะ
ปึ๊บไปเพื่อนทางนี้เอ้าเออนั่นแหละ ดึงทางมา
<laughs> มันข้ามไป
อย่างกับลิง เออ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 
เอาขึ้นไงอ่ะขึ้นไงอ่ะ
ทางนี้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไอ้เพื่อนอย่าขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น เฮ้ย โมทางนี้ก่อน เราจะไปเก็บผ้าไหมกัน
<laughs> ไอ้ไกด์ภาพบินไกลไกลภาพบินไกล
อันนี้มันต้องโยนปะวะไม่ใช่นี่หว่า ฮึบฮึบ เป็นไง มึงรีบไปจังวะ
I'm on the edge of my seat.
อะไรอ่ะท้อง ไอ้ไกลขึ้นเก็บหัวทองไกล
เดี๋ยวนะ
ท้องบนอ่ะ
ไหนไหนไหน
เออ
บนท้องอ่ะ
สีน้ำเงินสีขึ้นเลขขึ้นเลขเลขสีทอง
One more. Where is it?
ขึ้นชานฟ้า
อ้าวเวลาไม่ได้
Awesome job!
เอาตาม เยอะ
เย้ผ่านแล้วเว้ย
ในที่สุดที่เรา
กายไป
แพ้มาตั้งเนิ่นนานของกันก่อนเถอะ เร็ว จะปาระเบิดทำไม เดี๋ยวฉันจะไปซื้อของอะไรตรงโน้นหน่อยนะ
30 บาท อันนี้อะไรอ่ะคอนเหรอ
มันแลกกับของอ่ะอาวุธอ่ะเพื่อน
แล้วกดไงอ่ะ
กด control มา
อะไรอ่ะ
แล้วก็ดู
Yeah, well, pick what you want. I mean, it's your character. Who am I to judge?
ไอ้ได้ ที่ได้บอกผมเหรอวะ
เออ เดี๋ยวผมไปในกู <laughs> อะไรวะ ผมขอพูดหน่อย
กูได้อะไรไม่รู้
ได้อะไรวะ เดี๋ยวผมขออนุญาต
แล้วป้าเปิดตัวยังไงอ่ะ เอาแล้วป้าเปิดตัวอีกตัวยังไง
<laughs>
ไอ้แคปตันดัตเตอร์นี่หว่า โดดมาทำไมวะไม่เอาอ่ะว่าไม่
ปึ้ง ปึ้งปึ้ง
รู้สึกว่าโดดมันไม่ทันสมัยอ่ะไม่สนุก
เราใช้ลูกไฟบันไดละกัน
I think you should pick cool and good things, and not dumb and stupid things.
เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าแป๊บ ไง
อะไรอ่ะอ๋อนะ
ไม่อะไร
กายไปเก็บแล้วกายไปเก็บ
โอ้
ไปก็
โอ้โอ้
ขอจบคลิปแค่นี้นะฮะ
ใจเย็น โอ้ยเดี๋ยวตอนนี้พวกผมก็คง ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้ากับสำหรับเกม Battle Block โอ้ย Theater นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์
นี่ตกลงคลิปมึงหรือคลิปกูเนี่ย
ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคุณ STR ด้วยนะครับ นั่นนะ อันนะ <laughs> ไปแค่นี้แหละจบเว้ย เรียบร้อย